สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่องของ CC Channel นะคะผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมตามล่าหาหมาป่ากันในหมู่บ้านของ เรานะครับผม เราจะเอาหมายเลข9เนาะ นี่เราจะอยู่เลข9นะครับผม แต่จะเล่นทั้งหมด1ตาละกัน วันนี้น่าจะมาดึกเกินไปแล้วเนาะ เฮ้ย เรากลายเป็นหมาป่า อย่างรู้เฉยเลย อือหือ เราจะเดา2แล้วกัน 112อะ เดา12ก่อน มันเช็คไม่ได้อ่ะ เอ๊ะ สารเตี้ย สี่ร้าย เออ เข็มพูดของเข็มพูดนะ เข็มพูด2ละ4ใช่ปะ กูเรา กากัน2นะ มึงล่าค่ะ ไม่มีล่า เจ้าของบ้านใด2กุลาง2 12ไม่ทราบ กาดอย่าลืมกัน2กด4 2น่าจะบ้า จริง กุลาง อันนี้ไม่รู้นะ บ้านโป่ง สารยิง สารยิง แล้วสารตายไง ตายครับพี่ มึงอะบ้า11สารตาย กด4ดู จะรู้เอง กด4ก่อนก็ได้ ดีนะ จะโหวตเบอร์ มันบ้าไงหกพูด ตามใจ นะ มันเป็นสอสอไง 15อะไร คนบ้า 15มันเป็นคนบ้า 15มันบ้าไง ไม่เอาสีบนะ 13ดี 5ดี แร่ 10แร่ เศร้า อีโมจิเศร้า หรอ ทำไมอ่ะ 2ไม่ใช่ลาง 2ลาง 2ยา 11ราง ชาวบ้านกด11ลางหาอะไรนำโหวตสสคิดที 11ร้าย ไป14จบ เออโง่ 2มึงบ้าละ โอ้คิดแล้วครับ ไปห้า อะไร เจ็ด
ของโฟโค้ด
แบนเนี่ย ก็จุดจุดจุด กระต่ายอีสเตอร์ตายแล้ว มันถึงคราวที่หมาป่าจะปฏิรูปใหม่ละ มันถึงคราวที่หมาป่ามันจะขึ้นคอหมูป่าสักที ข้าได้กินไวน์เหรอ นักแร่ได้มอบยาวิเศษมาให้แก่คุณ แย่หน่อยนะที่คุณไม่ทราบว่าคุณได้รับยาสีอะไร คุณอาจจะตายหลังจากจบการประชุม สามแร่ ใช่ แต่มันไม่ได้ตายหรอกอย่ะ ก็ชัดเจนอยู่ละ ครับ ชัดมาก <laughs>
ช่องเจ็ด 31ช่องเจ็ด ช่องเจ็ดกับ35
ดูซิว่าเราจะชนะไอ้แร่ได้ไหม ไม่มีกี่น้ำยานะ ลืมแล้วไอ้แร่เนี่ย เดี๋ยวขอศึกษาก่อน นักแร่แปรธาตุ กูเพิ่งรู้ว่า ฆ่าแร่ไม่ได้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย